เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เกี่ยวกับ การเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ช่วงนี้เป็นช่วง หน้าฤดูฝน พระก็จะเข้าพรรษา ส่วนญาติโยมทั้งหลายก็จะอยู่วัด เป็นบางส่วนมาปฏิบัติธรรม ถือศีลภาวนา บางครอบครัว ก็จะมาเฉพาะวันพระ มาใส่บาตรมาทำบุญวันพระ การที่เรามาทำบุญนั้นเป็นเรื่องดี การสั่งสมซึ่งบุญทำให้เกิดสุข สุขโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญทำให้เกิดสุข โรคที่จะมาในหน้าฝนของเราทุกๆปีนี้ ก็จะเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก หนึ่งในหลายโรคที่ทุกคนอาจจะเป็นไปได้ ไข้เลือดออกนี้เกิดมาจากยุงลาย ยุงลายนี้ แหล่งกำเนิดก็จะมาจากน้ำขัง ตามที่ต่างๆ พอมากัดเราเราก็จะเป็นโรคไข้เลือดออก การ ที่เราจะเป็นไข้เลือดออกนั้น มันก็จะเป็นไป จะเป็นไข้ตัวแดงเป็นจ้ำๆถึงบทสุดท้ายถึงขั้นสุดร้ายแรงก็อาจถึงขั้นตาย วิธีป้องกันแก้ไข ก็คือว่า ดังที่มีพระบาลีว่า เยธัมมาเหตุปปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และตัดซึ่งความดับด้วย เหตุที่ทำให้เกิดยุงลาย ก็คือน้ำขัง น้ำขังเพราะอะไร เพราะเราตั้งภาชนะทิ้งไว้ กระถางบ้าง แจกันบ้าง ยางรถยนต์บ้าง แอ่งน้ำต่างๆบ้าง วิธีแก้ไขเราก็คือเราต้องดับที่เหตุ ปลายเหตุก็คือโรค ต้นเหตุก็คือยุงเกิดขึ้นมา แต่เราไม่ได้ไปฆ่ายุงให้ยุงตาย แต่เราพยายามไม่ให้มันเกิดขึ้นมาก
ขณะนี้เป็นเวลา 1 นาฬิกา
ไม่ให้มันเกิดขึ้นมาก ให้มันเกิดไปตามปกติของมัน ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็อาจจะเอาเกลือ ใส่ไปในภาชนะบ้าง เอาแฟบใส่ไปบ้าง เอาน้ำส้มสายชูใส่ไปบ้าง การใส่ไปในภาชนะนี้ ไม่ใช่ว่าใส่ตอนที่มันเกิดเป็นตัวแล้วแล้วเราก็ไปใส่ อันนั้นก็เป็นการทำปาณาติบาต เราฆ่ายุง แต่ว่าเราเป็นบาป วิธีแก้ไขเราคือป้องกันเสียก่อน ยาดีคือยาป้องกัน ไม่ใช่ยารักษา เราก็ป้องกันโดยการที่ว่า ถ้าเราเอาน้ำใส่หล่อภาชนะ ใส่ขาตู้กับข้าว เราก็เอาแฟบใส่ไปก่อน ก่อนที่ยุงจะมาไข่ เอาเกลือใส่ไปก่อนที่ยุงจะมาไข่ ทำเสียก่อนที่ยุงจะมาไข่ ดับก็ดับที่เหตุ ไม่ใช่ดับที่ปลายเหตุ การฆ่าเป็นกรรมที่ไม่มีสิ้นสุด ผู้ฆ่าแล้วต้องโดนฆ่าต่อ ฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ควรไปฆ่ายุง เป็นไปได้ก็แก้ที่ต้นเหตุ วงจรชีวิตของมันนั้น อายุไม่มาก 9-14 วันมันก็ตายแล้ว แต่ว่าเราจะต้องไปตายในนรกอีกหลายชาติ ตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิด เกิดในนรกมันไม่คุ้มกัน พยายามใช้ชีวิตอยู่ให้เป็นอยู่ดีอยู่ชอบ เป็นไปได้ก็อย่าไปฆ่า ผู้ฆ่าต้องโดนฆ่าตอบ หากทุกคนเลือกเกิดได้ ทุกคนก็อยากเกิดตามใจสมปรารถนา ถ้าเราคิดผิด ดำริผิด ตั้งจิตผิด เราก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นนรก เป็นอสุรกาย อยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ ฉะนั้นแล้วเราไม่ควรไปฆ่าสัตว์ ยาดีคือยาป้องกัน ป้องกันก่อนที่ยุงจะเกิด ถ้ายุงไม่เกิด ก็ไม่มีโรค โรคก็น้อย โรคน้อยเพื่อนบ้านเราก็ไม่เป็น คนในครอบครัวเราก็ไม่เป็น สังคมเราก็ไม่มีโรคระบาด เพราะถ้าคนใดคนหนึ่งเป็นโรคไข้เลือดออกแล้ว ยุงก็จะไปกัดคนนั้น กัดเสร็จ ยุงก็จะมาแพร่เชื้ออีก ฉะนั้นแล้วเป็นไปได้ก็พยายามไม่ให้มันเกิดขึ้นมา แต่เราไม่ใช่ฆ่า เราคือไปป้องกัน ป้องกันแก้ไข ถ้าคนในครอบครัวเราโดนยุงกัด คนในบ้านเราโดนยุงกัด คนในโรงเรียนเราโดนยุงกัด คนในที่ทำงานเราโดนยุงกัด คนในชุมชนเราโดนยุงกัด แต่ถ้าเกิดเป็นไข้เลือดออกระบาด ถ้าเป็นคนอื่นเราก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเป็นพี่น้องเรา เป็นคนในครอบครัวเรา เป็นลูกเรา เป็นพ่อเรา เป็นแม่เรา และเราจะคิดยังไง ฉะนั้นแล้ว ไม่ควรไปฆ่ายุง แต่ควรป้องกันไม่ให้ยุงได้เกิดขึ้นมา ไม่ได้ไปทำหมันมัน แต่เราก็คือเราป้องกันในบ้านเรา เริ่มที่ตัวเราก่อน เริ่มที่บ้านเราก่อน สร้างอุปนิสัยที่ดีให้กับตัวเรา พยายาม อย่า ใส่น้ำทิ้งไว้ในภาชนะ ในกระถาง ในแจกัน แจกันไหว้พระ ครับ แจกันไหว้พระ ถ้าดอกไม้มันเฉาแล้ว ดอกบัวมันเฉาแล้ว มันมีกลิ่นแล้วก็ควรจะเททิ้งได้แล้ว ไม่ใช่ว่าล้อจนดอกไม้เหี่ยวแห้ง จำได้ไหมโยม นางอมิตดาที่ได้ชูชกเนี่ย เพราะว่าเคยถวายดอกไม้เหี่ยว ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครอยาก ได้คู่ชีวิตเป็นคนเหี่ยวๆ เก่าๆ แก่ๆ เหมือนชูชกเนี่ย ก็ถวายดอกไม้เหี่ยว แต่ถ้าใครอยากได้คู่ชีวิตที่ว่า สดใส ดูสุขใส ดู มีวรรณะงาม ผิวพรรณงาม ถวายดอกไม้สดๆ เราจะได้บุญ แต่ถวายดอกไม้แล้วเนี่ย ก็ต้องหมั่นถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำด้วย ยิ่งดอกบัวเนี่ย ถ้าใส่แจกันไว้เนี่ย ไม่กี่วันมันก็มีกลิ่นแล้ว ดอกบัวเนี่ยเกิดจากตม แต่ไม่แปดเปื้อนด้วยตม ก็เหมือนเราเนี่ย เราเกิดมาเราไม่ได้ เราเกิดมาจากชาติตระกูลเราไม่ใช่คนร่ำคนรวย แต่เราก็สามารถพัฒนาตัวขึ้นมาได้ ให้เป็นคนดี ให้เป็นที่ยอมรับในสังคม เป็นคนที่ช่วยเหลือสังคม เป็นคนดีต่อสังคม เป็นที่พึ่งให้คนในสังคม เราต้องพัฒนาตัวขึ้นมา ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน โคหินาโถปโรสิยา คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ พึ่งตน พึ่งธรรม พึ่งกรรมของตน เราต้องพึ่งตัวเองก่อน ดูสิว่าบ้านช่องเรามัน ยุงเยอะไหม ถ้ายุงเยอะเราก็ตัดกิ่งไม้บ้าง กิ่งไหนที่ว่ามันอยู่ต่ำๆก็ตัดให้มันโปร่งๆ ที่ไหนที่ทึบที่มืดยุงมันก็มา แต่ที่ไหนโปร่งๆสว่างๆยุงมันก็ไม่มา อย่างน้อยๆเราก็ป้องกันตัวได้แล้วในระดับหนึ่ง วันนี้เราอาจยังไม่เห็นค่าหรอกว่ามันช่วยได้แค่ไหน แต่ถ้าสักวันใดวันหนึ่งตัวเราเป็นไข้เลือดออก ญาติพี่น้องเราเป็นไข้เลือดออก เราจะนึกว่าโอ้ถ้าเราทำแต่แรกเราก็ไม่ต้องเป็นแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ย ยาดีคือยาป้องกันไม่ใช่ยารักษา ถ้าบ้านเราไม่มียุง อากาศปลอดโปร่ง แสงสว่างถือว่าทั่วถึง ยุงก็ไม่ลุกลามไปบ้านอื่น ยุงเนี่ยเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์มาแล้ว ตั้งแต่สมัยยุคไดโนเสาร์นะ ไอ้ครั้นจะฆ่าให้มันหมดสิ้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ถ้าตายมันก็ตายมาตั้งแต่ก่อนโน้นแล้ว นี่เราเพิ่งเกิดมา ยังไม่ถึง100 ปีเรายังรู้จักยุงเลย ยุงนี่มันสืบสายพันธุ์มาตั้งแต่ยุคสมัยไดโนเสาร์ ฉะนั้นแล้วเนี่ย จะกำจัดให้หมดมันเป็นไปได้ยาก แต่ที่กำจัดให้หมดได้เนี่ยคือกิเลสในตัวเรา กำจัดโลภะโทสะโมหะที่อยู่ในตัวเรา ไม่ให้โลภไม่ให้โกรธไม่ให้หลง ไม่ให้เบียดเบียน